มาสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ วันนี้ก็คือทางผมก้องแล้วก็ทาง น้องอมรเทพแล้วก็น้องต้นหอม
นี
นะครับวันนี้ก็
่
มาเที่ยว
คือ ไปเที่ยวน้องต้นหอมเราไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไปเที่ยวที่สวนดอกทานตะวันแต่ว่าดอกทานตะวันไม่มีค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ใช่
เอ่อ
ค่ะ
แล้วก็ ขับรถเที่ยวไปเรื่อย แล้วก็มาแวะซื้อ หมู
หมูหมูหันหมูย่าง
หมูหัน หมูหันหมูย่างของที่นี่
แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะ
นะแต่ไม่ได้ถ่ายมานะครับแล้วก็ได้มาพักที่โรงแรม
อืม
ปากช่อง
ครับ
ปากช่องเซ็นเตอร์ โฮสเทลนะครับโฮสเทลเป็นโรงแรมที่ น่ารักกระทัดรัดสะอาดสะอ้าน
มีวิวสวยและมีไม้ไผ่
วิวสวยทำจากไม้ไผ่ แล้วก็บรรยากาศในห้องเนี่ยสะอาดสะอ้านห้องน้ำมีทั้งแชมพู
อืมเพียบพร้อมเพียบพร้อมเพียบพร้อม
แชมพูแล้วก็สบู่อาบน้ำ แล้วห้องสะอาดมากนะครับน่าอยู่มากในราคาที่เป็นกันเองมาก
ครับ
คือตอนนี้คือผมจองทุกครั้งที่จองที่พักจะผ่าน Agoda หมดเว็บ Agoda เป็นเว็บที่ดีที่สุดแล้วก็เกิดเราจองไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้เป็น VP ของเขาเนี่ยเราก็จะได้
อืม
ส่วนลดส่งมาทางอีเมลเพื่อเอาไปลดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมลดมาจากของเดิมก็คือประมาณจริงๆ2ห้องนี้คือ 1,700 เป็น Standard Room อยู่ชั้น2แล้วก็จะมีอาหารเช้าทุกห้องเลยมีอาหารเช้าแต่ห้องเนี้ยก็จะมีหน้าต่างด้านเดียวแต่จะติดผนัง กำแพงแต่ถ้าเกิดว่าแพงแพงกว่านี้ก็จะขึ้นอีกประมาณสัก1,000 1,200ก็จะเห็นวิวทั่วไปนะครับแต่นี้ผมว่าพอใจ ในการบริการเขาแล้วห้องนอน นะครับแล้วก็ได้ส่วนลดมาก็ตกห้องละประมาณ700กว่าบาท นะครับ700-800อ่ะประมาณเนี้ยครับเพราะว่าทั้งหมด2ห้องนี่1,655 บาท นะครับก็ แล้วมีอาหารเช้าด้วยยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็สะดวก ตรงที่ว่า เราไม่ต้องเอาอาหารไปกินในห้อง
อืม
เขามีเนี่ยมีโต๊ะ
กินข้างนอกมันอยู่ที่
เนี่ย
ให้เลย
โต๊ะนี้
มีโต๊ะแบบเนี้ย ให้พวกเราแบบ
เรานั่งกินมีพัดลม
ซื้ออาหารกิน
แล้วก็มีข้างหลังเนี่ยเขามีห้องสำหรับให้กินข้าวด้วยนะเอาไปเปิดแอร์ได้ใช้บริการได้ฟรี
เออ เออ ครับ
อย่างเงี้ยครับเหมาะที่จะมา
มาพักผ่อน
ถ้าเกิดหน้าหนาวจะดีมากหน้านี้ก็ดีครับ
อย่างเช่นตอนนี้ก็บรรยากาศดีลม ลมแบบ ชิวๆ
เย็น
สบาย
ใช่
สบาย
สบายตอนเนี้ย
สบาย ห้องก็แอร์เย็นฉ่ำทีวีก็32 นิ้ว
ครับ
ทุกอย่างดีหมด ครับ
ยกเว้นทุ่งทานตะวันนะทุ่งทานตะวันตั้งแต่บ่ายที่มาเนี่ยไม่มีเลย
เขาไม่ได้
สองที่นะ
เออผม
เขา
คะไปสองที่นะคะ
เตรียมเสื้อเหลืองมาสองตัว
กะจะถ่ายกับดอกทานตะวันผมก็เสื้อเขียวกะจะดอกตัดกับดอกทานตะวันสีเหลือง
เอาจริง
ปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายเลยครับเขาบอกว่า
เอาจริงโอ้โหเนี่ยดูดิตอนเนี้ยลมนะลมสบายมากอ่า
ตอน เขาบอกว่า ไปปลูกทางกำนันเนี่ยที่ตรงลพบุรีเนี่ยเขาบอกว่าไปปลูก ข้าวโพดดีกว่าแทนที่จะปลูก
อืมใช่
ไอ้ดอกทานตะวันเพราะว่า
ปลูกกอก
คือขาดทุน
ขาดทุนจริงๆครับเขาบอกมาแบบนี้
ลงทุนเขาก็เลยมาปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังมีรายได้ที่ดีกว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าก็คือเราก็ขับรถมาเรื่อยๆก็ร่มสบายมีความสุขแล้วก็เราก็ไปเดินตลาดที่ตรงข้ามโฮสเทลนี่ดีอย่างนะฮะตรงข้ามตลาดปากช่องเลย
อืม อืม นี่ตลาด เย็นตลาดเย็น
ปากช่องมีทุกวัน
ไนท์บาซ่าปากช่อง
มีทุกวัน
มีทุกวันมีทุกวันครับดีครับ
นะ ไนท์บาซ่าปากช่อง
เขาเรียกงั้นเหรอ
อาหารมีเยอะนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ มีอาหารมีอะไรเงี้ยเอามานั่งกินที่ได้
เห็นป้ายผมเห็นป้าย
สบาย เอามานั่งกินบนเนี้ยมีโต๊ะให้กินหมดมีพัดลมให้เสร็จเลย
ของหวานของคาวนะคะ
อืม
มีหมดเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย
มีทุกอย่าง
มาทานแล้วก็มาพักมาพักผ่อนที่นี่นะครับยังไงก็จองผ่าน
อืม อืม
Agoda ดีที่สุดครับได้ส่วนลดได้คูปองส่วนลดผ่านเข้าอีเมลแล้วเราก็มาเลือกเอาว่าเราจะใช้มาลดตอนไหนก็แล้วก็ได้เงินกลับไปด้วยนะ
ครับ
cashback กลับไปด้วยผมได้ cashback กลับไปหลายทีแล้วครับที่นี่ก็จะมีคืนกลับไปด้วยเป็นเงินสะสมให้ผมไปใช้ในส่วนลดในคราวต่อไป อย่างไรต้องขอบคุณ Agoda และขอบคุณโรงแรม
อืมโรงแรมนี้ดี
ปากช่องเซ็นเตอร์
โฮสเทล
โฮสเทล
อืม
นะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ มีโอกาสมาพักกันนะครับผม